เกรซลงภาพหวานคู่กับไฮโซนิคค่ะ เรียกได้ว่าหลังจากที่เพจเจ๊มอยร้อยแปดออกมากางแผงเผือกออกมาเปิดประเด็นพูดถึงเรื่องราวความรักของนางเอกออร่าดีที่มีแฟนติดเกมหนักมากชวนไปไหนก็อิดออดไม่ไปปล่อยให้ไปกินข้าวคนเดียวค่ะโดยที่นางเอกสาวนั้นก็ยอมทนคบต่อไปเพราะฝ่ายชายนั้นรวยและหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะเปลี่ยนตัวเองได้ซึ่งก็มีชาวเน็ตพุ่งเป้าไปที่ดาราสาวอย่างทางด้านเกรซกาญจน์เกล้าและทางด้านสาวปันปันค่ะก่อนหน้านี้พิธีกรฝีปากกล้าเองก็พูดถึงประเด็นนี้กลางรายการแฉว่านางเอกออร่าคนนี้คือใครซึ่งผู้ชายเป็นถึงนักธุรกิจที่มีธุรกิจเยอะมากทำงานหนักแต่เวลาว่างเขาก็จะชอบเล่นเกมเป็นประจำแถมหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นแฟนดารามาแล้วหลายคนเพราะว่ามีหน้าตาที่หล่อเหลา perfect ทุกอย่างแถมเวลาฝ่ายหญิงงอนผู้ชายคนนี้ก็จะเปย์หนักด้วยการซื้อของดีๆเป็นแบบหนังจระเข้ราคาสองล้านบาทมาง้อถึงที่มดดำยังบอกอีกว่าอาจจะไม่ง้อเท่าคู่ของเป๊กและธัญญาแต่คู่นี้เนี่ยก็หนักพอๆกันนะยืนยันว่าไม่ใช่คู่ของซีและเอมมี่ปันปันหรือเกตกันก้าวแน่นอนนางเอกออร่าคนนี้กำลังมีผลงานในตอนนี้ด้วยและอาจจะมาทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เร็วๆนี้ส่วนนักแสดงนักร้องสาวสูงยาวเข่าดีอย่างเกตกันก้าวด้วยเสียงกล้าวที่นอกจากจะติดตามความสามารถของเธอผ่านจอแก้วทางโซเชียลต่างๆแล้วอีกหนึ่งการติดตามของเธอก็ผ่านทาง อินสตาแกรม นั่นแหละค่ะเธอก็จะรวบรวมผลงานภาพและคลิปต่างๆมาให้ได้ชมกันรวมถึงความเคลื่อนไหวกับหวานใจอย่างไฮโซนิคอีกด้วยที่คบหากันมานานกว่าสามปีแล้วแหละค่ะถึงแม้ว่าที่ผ่านมาน้อยครั้งที่จะเห็นเธอโพสต์ภาพคู่กับแฟนหนุ่มแต่ล่าสุดนี้เธอออกมาโพสต์ภาพเป็นภาพสวีทหวานพร้อมข้อความว่า แฮชแท็ก ลงเป็นพิธีท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการแห่เข้ามาแซวกันเพียบเลยแหละค่ะงานนี้ก็ขอให้ทั้งคู่นั้นมีความสุขมากๆค่ะ